ฮ้องใส่คักๆ กูกัด กูขู่เลยเด้บัดนี้ ขู่เลยเด้บัดนี้ บ่แม่นลูกกูเด้อ ทำตัวเป็นลูกกูเด้อมึงอะ ฮะ คิดว่ากูเป็นแม่ได้นั่นเนาะ อย่ามาฮ้องใส่เด้ บัด เล่นหูเล่นตา อยากให้กูหยอกเนาะ กูบ่หยอกเนาะ
อย่าตก
ไป ไป ไปเล่นนำหมู่พุ้นไป เล่นนำหมู่พุ้นไป เบิ่งทรงแล้วมึงอยากได้อาหารขนมกูนี่น่ะเนาะ อย่า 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 ไป อารมณ์ยังบ่ดีอยู่มื้อนี้ ผัวบ่จำเช้าให้ ฮ้องใส่คักๆ ฮ้องใส่ อย่า บ่หยอกปานใด โอ้ย เรียกร้องความสนใจคักมึงนี่เนาะ หมู่บ่หยอกมึงไงนั่นเนาะ ยังว่าบ่เล่นก็คือบ่เล่นมื้อนี้ บ่มีอารมณ์ ถ้าอารมณ์จักหน่อยก่อน อย่ามาฮ้องใส่ โอ้ อีนี่ว่าบ่ฟังเนาะ โอ้ รำคาญเด้ จะเอามันมาเลี้ยงเฮ็ดหยังน่ะ กูแฮงรำคาญอยู่ เอา เฮ็ดเข้าไป เอา บ่สนใจมึงดอก พุ้นไปเล่นนำบักกะจ้าพุ้นไป ไป เจ้า เจ้า มิด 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 พุ้นเล่นนำหมู่มึงพุ้นไป ไป ไป หมู่ถ่าเล่นนำอยู่พุ้นไปเร็วๆ มึงเว้ายากแต่เดี๋ยวนี้ ยังว่าบ่เล่นนำก็คือบ่เล่นนำ สองรอบแล้วเด้มื้อนี้ อย่าฮ้อง อย่าฮ้อง มิด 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 โอ้ เฮ็ดตัวนั้นรำคาญอีก โอ้ย ตัวอื่นมีให้เล่นบ่เป็น ไปเล่นก็เป็นหยังต้องเป็นกูนำวะ เห็นกูสีขาวคือมันบ่ เจ้า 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 โอ้ย อย่าเด้ ขนมกูเด้ อย่า ฮ้องได้แต่ว่าอย่ามาใกล้ขนม มิด แม่มิด แม่บอกให้มิด โอ้ย อีนี่ ย่านได้ไปอยู่ในหลุมนำอีสากอยู่นี่ เซาฮ้อง เซาฮ้อง เซา โอ้ย ตัวน้อยๆ ก็เสียงดังแต่เดี๋ยวนี้ กูเอามึงกลับเชียงใหม่เชียงรายเด้ ห่วย พุ้นไปเล่นนำหมู่มึงพุ้นน่ะไป เรียกร้องความสนใจโลดเล่นนั่นล่ะ บ่สนใจคือเก่า บ่สนใจ โอ้ กูเข้าใจอารมณ์บักข้าวจ้าวแล้วล่ะ พุ้นน่ะ เอ้า อยากให้กูหยอกได้นั่นเนาะ ก็ยังว่าบ่หยอก มื้อนี้บ่อยากหยอก เอาแม่ มึงบ่เมื่อยน่ะ เซา มิด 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 กูสิสวดได้บ่นี่ มิด มิด เอ้า พุ้นหมู่มึงอยู่ทางหลังไปหยอก เออ เออ จักเทื่อแหน่ รำคาญเว้ย